มันกล้าอันเจอเออมาตู้ไหนตู้
สวัสดีครับวันนี้พามาชมเครื่องอัดฟางครับของพี่สนธยานะครับนี่เจ้าคูโบต้านะครับ HB 135นะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานกันนะครับว่าเป็นยังไง รุ่นใหม่นะครับเนี่ย <laughs> ใช้รถคูโบต้านะครับเจ้า L4018 นะครับลากเอานะครับ มาหน้าที่บ้านประมาณก่อนเชิญ มาหน้าที่บ้านประมาณก่อน
บ้านหมูดีก่อน
อ๋อนี่เป็นมอนิเตอร์ได้เลย อ๋อตอนนี้ นะปิ้งหนึ่งของผมได้48ก้อนนะครับอ๋อ46ก้อนนะครับ เนี่ยจะมี มอนิเตอร์ขึ้นตรงนี้ <coughs> เนี่ยคณะผมนาผมสองปิ้งนี่ก็นับ ตกไปประมาณน่าจะ100 กว่าก้อนนะครับ อ๋อนี่เครื่องเกี่ยวจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย คล้ายเป็นโรตารี่เลยครับ ปั่นฟางเข้าไปอัดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเชือกมัด แล้วก็มีแขน หุ่นยนต์2แขนนะครับตัวอัด เดี๋ยวดูครับ เริ่มทำงานแล้ว <coughs> พิกัดอยู่บ้านหัวเสือนะครับตำบลชมพูอำเภอโพนชัยนะครับ นี่ครับ อ้าวเป็นอะไรอีก อ๋อฟางเยอะเกินไปครับ ฟางเยอะเกินไป นี่ครับระบบการทำงาน ตัวเกี่ยวครับเป็นตัวหนวดกุ้งนะครับก็จะดึง ฟางเข้าไปในห้องอัดนะครับ เจ้าแขนกลก็จะทำการอัดฟาง นะครับ เมื่ออัดได้เต็มที่เชือกก็จะมัดนะครับ สนธยานะครับ เรียกใช้บริการได้นะครับสนธยาฟาร์มนะครับ เลยครับเกียร์สองเลยครับ นะครับเจ้าหนวดกุ้งก็จะดึง ฟางเข้าไปในห้องอัดนะครับ พอเต็มฟางก็จะตกลงมาครับเนี่ย หนึ่งมัด ประมาณ30 คูณ 60แล้วก็ยาว1 เมตรนะครับ ฟางแต่ละก้อนนะครับ โอ้ตึกเคลีย น้ำตกครับน้ำโชเฟอร์ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ฟางน้อยครับ ฟางน้อย อันนี้ฟางน้อยครับพอเสร็จพับเชือก นี่ก็ทำการตัดเชือกเลยครับ ได้แล้วหนึ่งมัดครับ ก็ อัดก้อนละ13 บาทนะครับ เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งก็ตกประมาณ300 ถึง 400 ก้อนนะครับ โอ้ ตกไป 5-6 พันเหมือนกันนะครับต่อวันนะครับ น้ำมันไม่เยอะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นสเตอร์ครับคล้ายๆสเตอร์ดันก้อนฟางออกมานะครับนี่ ด้านล่างก็จะเป็น ส่วนพุ่งครับโรตารี่นะครับ โกยฟางขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าแขนหุ่นยนต์2แขนนี่นะครับ อัดฟาง เนี่ยครับก็ทำงานกัน2 คนนะครับพี่สนธยานะครับ กับแฟนนะครับ นั่นครับ พี่ลินนะครับก็จะเป็นคนโกยนะครับ อ๋อ ต้องเอาออกจากทาง ต้องเอาออกจากทางนะครับไม่งั้นรถเหยียบนะครับ พี่ลินนะครับภรรยาก็จะเป็นคนโกยด้วย โกยฟางแล้วก็ เอาฟางออกจากทางครับเพื่อไม่ให้รถไถเหยียบนะครับ เนี่ยครับผัวเมียช่วยกันนะครับ สำหรับราคาเครื่องนะครับสำหรับเงินสดก็ประมาณ 300,000 นะครับ แต่ถ้าเป็นราคาเงินผ่อนก็ตกไปประมาณ 500,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ารวมดอกเบี้ยด้วย แต่ว่ามีตังอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้นะครับต้อง สั่งจองครับข้ามปีเลยทีเดียวนะครับ โอ้ยเดินตามสองรอบเหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูกระบวนการอัดนะครับ เนี่ยครับ ตรงข้างในมันจะเป็นเชือกนะครับ ตัด นะครับ เป็นเศษเป็นตรงนี้เป็นเชือกครับเชือกฟางนะครับ เป็นฟางไนลอนนะครับ นี่พี่ลินก็จะเป็นคน เอาฟางออกจากทางนะครับเพื่อไม่ให้รถไถเหยียบนะครับ อันนี้อัดที่นาผมเองนะครับ พิกัด บ้านหัวเสือ ตำบลบางกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โอ้ยรอบนี้ไม่เดินตามแล้วเหนื่อยแล้ว พี่แกเล่นใส่เกียร์สองเลยครับ เนี่ยเวลาเจอฟางเยอะครับ เวลาเจอฟางเยอะก็จะ ต้องถอยมาเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ นาปิ้งนู้นได้46ก้อนนะครับ เล็ก นาปิ้งนี้จะใหญ่กว่า น่าจะได้เยอะกว่านะครับ ฟางเยอะครับถ้าเจอฟางเยอะนี่ ก็ค่อยๆไปนะครับ ถ้าฟางเบานี่ลูกพี่ใส่เกียร์สองเลยครับ แหมผมดูแล้วผมสงสารในเจ้าสองมือเรียงเลย ทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับ ช่วยกันโกยครับไม่บ่นเลยครับ <laughs> นี่ครับ การทำงานนะครับ ก็จะมีตะแกรงหนวดพุ่งนะครับคล้ายๆรถเกี่ยวข้าวนะครับดึงฟางขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นโรตารี่นะครับดึงฟางเข้าไป เพื่อที่จะไปห้องอัดนะครับ เดินช้าหน่อยครับเพราะฟางเยอะ พอเต็มก็จะมี มีดตัดเชือกนะครับ ตั้งเลย ในการหยุดรถนี่จะต้องหยุด ให้รู้จังหวะนะครับคือ ระหว่างที่ เชือกกำลังดึงนี่อยู่หยุดรถไม่ได้นะครับ คนขับเขาจะรู้จังหวะในการหยุดรถนะครับ ฮันเนียว ไปแล้วไปแล้วโดนอัดได้มึงอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปตามแล้วผมรออยู่ตรงนี้แหละ ครับ <laughs> มาแล้วครับ อันนี้ก็พี่ลินนะครับ ภรรยาของพี่สนธยานะครับ นี่ก็จะเป็น คนคอย เกี่ยฟางนะครับ นี่ครับ เพื่อให้ฟางรวมฟางให้อยู่เป็นก้อนนะเป็นจุดเดียวนะครับสะดวก ที่รถจะอัดนะครับ ไปแล้วครับเนี่ย โอ้ไม่ตรง ตกแล้วครับหนึ่งก้อน นะครับลักษณะก้อนฟางก็จะกว้าง ยาวประมาณ1 เมตรนะครับ ยาว1 เมตรนะครับ นี่ครับ กว้างประมาณ50 เซนนะครับ ว้าเดินตามไม่ไหวแล้วครับ เหนื่อย เล่นใส่เกียร์2เลย เดี๋ยวรอดักถ่ายฝั่งนี้ดีกว่าครับ <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่อยู่แถวแถว โซน ประโคนชัยนะครับตำบลปังกูก็เรียกใช้บริการได้นะครับของพี่สนธยาลาภประโคนนะครับ นี่ก็บริการดีครับ ก้อนละ13 บาทนะครับที่อื่นเขาเห็นเขาอัดบ้านกรวดนี่ก็15 บาทนะครับ ตรงนี้เก็บไม่หมดนะครับ เก็บไม่หมดก็หันมาเก็บบนมาเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ผลงานของเจ้า HB 135 นะครับคูโบต้านะครับ เครื่องอัดฟางครับ เดี๋ยวจะดู ยอดรวมทั้งหมดว่าได้กี่ก้อนนะครับสำหรับที่นาตรงนี้ครับ ประมาณ5 ไร่นะครับ น่าจะได้100 กว่าก้อนอยู่นะครับ เพราะว่า บางส่วนผมก็ โกยขึ้นไปบนนู่นแล้วครับโกยขึ้นไปบนคันนานู่นครับ เพื่อจะเอา ไปปิด โคน ต้นไม้นะครับ รักษาความชื้นให้กับหน้าดินนะครับเนี่ยส่วนหนึ่งผมก็โกยขึ้น โคนคันนานะครับ นี่ครับลักษณะก้อนฟาง
เนี่ยแล้วแกก็จะเก็บรายละเอียดให้นะ
<laughs>
โอ้แกไม่มาทำแบบงานนั้นนะ แกจะเก็บแกให้หมดเลยนั่นพี่โกยแบบนี้แกบอกไม่ต้องโกย เดี๋ยวจะเก็บให้ เอาแค่ฟางก้อนฟางออกแกอย่างเดียว
ครับผม
แกโมโหละก้อนฟางนี่แหละ
โอ้อัดได้สวยนะครับนี่อัดได้สวยมากเลยครับเนี่ย
จ้ะสวยเด้พอพี่เอาความยาวเลยพี่ไม่ลดลูกค้า
ครับผม อันนี้ยาวเท่าไหร่ครับพี่นี่
ยาว120
โอ้120เลยเหรอผมนึกว่า1
จ้ะ
เมตร
เฮ้อเม็ดนั่นแหละเม็ดอะไรเนี่ยที่เอาแบบตามเครื่องเขาเลยเนี่ย120หรืออะไรนี่เนี่ยเขาบอก
อ๋อ ครับผมพอดูดูแล้วมันน่าจะเมตร20นะครับประมาณเมตร20
จ้ะเม็ด 20เพราะพี่จะไม่น่าลูกค้าเลยไงพี่จะให้เต็มที่
ครับผม
ไป
ไป
หาที่ตรงไหนวะ
เสร็จแล้วตรงนี้ เสร็จสับเรียบร้อยครับสำหรับที่นาของผมตรงนี้2ปิ้งนะครับ มาดูว่าได้กี่ก้อนครับ โอ้ยเลขสวย
อะไร
111
โอ้111ก้อนเลยเหรอ
ครับ 00111ครับงวดนี้ครับตองหนึ่งครับ ได้111ก้อนครับ
โอ้สองวิ่งเนี่ย111ก้อนเลย
<laughs> ครับขอบคุณ เพื่อนๆที่แวะมาชมและติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ ห้องอัดครับเชือกฟางนะครับ ใช้ที่2เส้นนะครับจะใช้เส้นนี้ คู่กันนะครับ แล้วก็ มัดฟาง